เปิดภาพทริปเซี่ยงไฮ้โตโน่มีใครไปบ้างมาดูกัน หลังถูกจับตามองจากชาวเน็ตและหลายคนได้ใส่ใจเรื่องราวของวงการบันเทิงกับข่าวคราวดราม่าความรักของนักร้องหนุ่มโตโน่ ภาคิน กับดาราสาวณิชา ณัฏฐณิชาที่สองคนนั้นรีเทิร์นกันหรือไม่ และที่พูดกันว่าจะมีการกินอาหารสุนัขหรือเปล่านั้น วงในนั้นก็ได้เปิดเผยข้อมูลก่อนหน้านี้ ณิชากับโตโน่นั้นได้เคลียร์คิวงานกันไว้ พาสองครอบครัวเหินฟ้าเช็คอินเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน จนกระทั่งเกิดดราม่ามีข่าวโตโน่นอกใจเกิดขึ้นก่อน ซึ่งข่าวนั้นได้หลุดออกมาว่าอีกฝ่ายนั้นครอบครัวของณิชาได้แคนเซิลตั๋วไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่มีการยืนยันว่าใช่หรือไม่ ล่าสุดนั้นก็มีภาพทริปเซี่ยงไฮ้ของโตโน่กับครอบครัวออกมาจากอินสตาแกรมของนัทศิวาวุฒิแฟนหนุ่มของต้องตาน้องสาวของโตโน่นั่นเอง ในเฟรมภาพนั้นก็มีโตโน่ต้องตา นัทศิวาวุฒิและคุณแม่น้อย เทรนเนอร์เพื่อนสนิทของโตโน่ที่มากับครอบครัว ไลฟ์ภาพครอบครัวของสาวณิชา งานนี้เหล่าบรรดา FC ใจชื้นไม่ต้องรับประทานอาหารสุนัขกันแล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ